สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน EP แรกก็จะมาพูดถึง คอมเมนต์นะครับนะคอมเมนต์นะเรามายกตัวอย่างคอมเมนต์ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปคลิปแรกเอาเบาๆก่อนเนาะก่อนที่จะไปแบบดุดัน คือ ความจริงใจหรือความไม่จริงใจมันพิสูจน์ตรงไหน FC เข้าไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยหลายๆคนนะครับเนี่ย ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน นะครับ ในช่องของผมเนี่ยผมยังไม่สนใจเลย ก็มีครับมี FC เข้ามาคอมเมนต์บ้างว่าเกาะกระแสเขาบ้างนู่นนี่บ้างใครจะพูดอะไรก็ว่าไปผมไม่ว่าครับ ผมไม่ว่า นะใครจะพูดยังไงใครจะอะไรไงก็แล้วแต่ แต่บางครั้ง นะครับนะก็ คอมเมนต์ที่ไปคอมเมนต์ช่องชิดปากแปร นะครับ มันก็จะมี FC กลุ่มที่ไม่ชอบนะครับ มันก็จะมี นะครับมี นะ FC ที่เข้าใจที่รักเรามันก็มี เยอะ นะครับ แต่ FC ที่ไม่เข้าใจที่เข้ามาคอมเมนต์มันก็มีมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ในโลกโซเชียลเราทำ YouTube เขาเข้ามาคอมเมนต์มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเราเปิดสาธารณะ ถูกต้องไหมครับเราเปิดสาธารณะก็มีสิทธิ์ที่เข้ามาคอมเมนต์แต่บางทีคอมเมนต์บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า มันก็ชักน่ารำคาญมันก็เลยทำให้ชิดปากแปรเนาะออกมาพูดอธิบาย นะแต่ผมเนี่ย ผมไม่ได้เอาไปเทียบกับใครนะผมไม่ได้เอาไปเทียบกับใคร แล้วก็ผมก็ไม่ได้เอาไปเทียบกับชิดปากแปร นะครับไม่ได้เอาไปเทียบกัน แต่อยากให้รู้ว่าคอมเมนต์แบบนี้มันมีจริง คอมเมนต์ที่ด่าที่ว่าเราเนี่ยประจำเลยเนี่ยแล้วก็เป็นคนคนเดิมๆคนเก่าๆที่ชอบ ที่แบบ ชอบคอมเมนต์ที่แบบว่า ให้เราเสียความรู้สึกอะนะครับให้เราเสียความรู้สึกอะมันมี แต่เราก็ต้องมองข้ามนั้นนะครับนะมองข้ามไป นะก็ฝากถึงชิดปากแปรให้มองข้ามไป บล็อกได้บล็อกไปเลยคอมเมนต์ที่เดิมๆซ้ำๆนะครับที่คอมเมนต์เดิมเดิมซ้ำๆน่ะ ให้มองข้ามไปครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปอะไร ทุกคนเขามีสิทธิ์คอมเมนต์จะด่าใครจะว่าใคร แต่คอมเมนต์ก็ต้องอยู่ในขอบเขตอย่าเข้าข้อกฎหมาย นะครับ ถ้าเขามาคอมเมนต์มาว่ามาตำหนิบ่อยๆครั้งบ่อยๆครั้ง เราก็สามารถที่จะไปแจ้งความได้นะครับพวกคอมเมนต์ที่ ชอบใช้คำพูดคำจาที่มันไม่ดีมันสามารถที่จะยืนยันได้เลยว่าคุณเข้ามาคอมเมนต์ช่องเราเนี่ยคือคุณเจตนาอะไร ใช่ไหมครับ ไปแจ้งความเลยครับก็แนะนำชิดปากแปรไปแจ้งความเลยนะคอมเมนต์ที่มันว่าด่าเราว่าเราอะไรมัน เสียหายใต้คอมเมนต์ซึ่งมันยืนยันได้แล้วว่าคุณเข้าว่าเราอยู่แล้วเพราะคุณเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของเรา นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ยากครับมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะรับมือคอมเมนต์นั้นยังไงนะครับ จะรับมือคอมเมนต์ยังไงแต่ว่าถ้ามันหนักๆเข้ามันก็ต้องพูดอ่ะ ก็ผมถึงเข้าใจชิดปากแปรไงว่าที่ชิดปากแปร มันพูดเมื่อวานเนี่ยมันได้ระบายออกมา มันได้ระบายออกมา ได้พูดออกมานะครับ นะครับมันไม่สำคัญว่าใครจะมีเหลี่ยมหรือใครไม่มีเหลี่ยม เลอะเทอะไม่มีครับ นะครับทุกท่าน คือเข้าไปคอมเมนต์อย่างนั้นน่ะ FC เข้าไปคอมเมนต์อย่างนั้นน่ะมันจะทำให้แตกกัน นะครับ นี่ครับมันจะทำให้เจ้าของช่องโมโห นะครับนี่ก็คือสาเหตุที่ผมแม่งไม่ค่อยอยากอ่านไอ้คอมเมนต์พวกเนี้ยก็จะมีแอดมินอ่าน นะ ผมก็บอกแอดมินว่า ถ้า คอมเมนต์ไหนแรงแคปมาหน่อย คอมเมนต์ไหนแรงแคปมาหน่อยก็ไปแจ้งความนั่นเอง จริงไหมครับทุกท่านคอมเมนต์ไหนที่มันแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคอมเมนต์ติคอมเมนต์เตือนคอมเมนต์สั่งสอนนะไม่เป็นไร นะครับ คอมเมนต์ติคอมเมนต์เตือนสั่งสอนไม่เป็นไรแต่ถ้าคอมเมนต์ที่มันเข้าข้อ ก็ต้องจัด นะ มันจะได้ดัดนิสัยทีหลังจะได้ไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์อีกนะครับก็ฝากถึง ที่แบบแปลให้จัดไอ้พวกที่คอมเมนต์แรงๆกันนะ ที่ว่านะมันจะได้ไม่กล้าเข้ามาคอมเมนต์ ประกาศไปเลยครับว่าใครเข้ามาคอมเมนต์ช่องผมเนี่ยนะครับไม่ดีเนี่ย นะครับ ก็เตรียมตัว นะเตรียมตัว ต้องประกาศไปเลยถ้าไม่ประกาศมันคอมเมนต์อยู่นั่นแหละ คอมเมนต์ซ้ำๆซากๆก็เป็น FC ของอียานั่นแหละ ไม่เป็น FC ของใครหรอกเป็น FC ของอียานั่นแหละ นะ ไม่มีอะไรหรอก FC ครับ มันก็จะเข้ามาคอมเมนต์ให้เราเสียอารมณ์ให้เราต่อคอนเทนต์เพื่อที่ให้อีบานเนี่ยจะเอาไปเล่น เห็นไหมครับอีบานก็เอาไปเล่นอยู่ได้ไหม เห็นไหมครับ FC บานเข้าไปคอมเมนต์ช่องชิดปากแปรเห็นไหมครับ แล้วเชี่ยวแปรออกมาพูดปุ๊บ อีบานก็เอามาเล่นเอามาต่อคอนเทนต์ต่อเห็นไหมครับเห็นหรือยัง เห็นหรือยังครับทุกท่าน ไม่ได้มีอะไรเยอะครับมันก็เป็น สเต็ปของพวกอียานมันทำอะนะครับ ชอบทำพฤติกรรมแบบส่งพวกคนในกลุ่มมาคอมเมนต์อะไรเงี้ย แต่ถ้าเข้าข้อก็เล่นเลย เข้าข้อก็ฟ้องเลย นะครับพวกคอมเมนต์พวกนี้นะครับมีอยู่แค่นั้น มันมีคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์เตือนคอมเมนต์เตือนไม่ว่าคอมเมนต์เตือนคอมเมนต์เตือนคอมเมนต์ตำหนิอันนี้ไม่ว่า แต่ถ้ามีคอมเมนต์ด่าครอบครัวหรือคอมเมนต์ที่มันแรงๆเนี่ยก็จัดเลยมันจะได้ไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์อีก มันจะได้รู้นะครับนะมันจะได้รู้ว่าอย่ามาคอมเมนต์ อะไรแบบเนี้ย นะ ก็ ส่งอะไร ส่งกำลังใจไปให้ชิดปากแปรสิครับนะ บอกว่าชิดปากแปรมันก็อยู่บ้านดูแลตา ดูแลยาย ยังไม่ส่งน้ำพริกให้มันเลย <laughs> ดีมันไม่ทวงน้ำพริกนะ ดีนะมันไม่ทวงน้ำพริก ยังไม่ส่งน้ำพริกไปให้มันเลยนะครับนะ ให้มองถึงความดีเข้าไว้ครับ อย่าไปมองว่าใครมีเหลี่ยม ใครไม่มีเหลี่ยมนะครับ ให้มองถึงความดีเข้าไว้ มันจะอยู่ด้วยกัน มันจะได้อยู่แบบมีความสุข ถ้าเราไปมองด้วยกันต่างคนมีเหลี่ยม มันก็มีเหลี่ยมทุกคนแหละ คนใช่ปะ ถูกต้องไหมครับ แม่งก็มีเหลี่ยมทุกคนแหละนะครับ ใครบ้างไม่มีเหลี่ยม ชอบคิดเองเออเองกันไป FC น่ะนะครับ FC มันไม่เข้าใจ เขาจะคิดว่าเรามีเหลี่ยมนะครับ นะ จริงป่ะ แม่งมีเหลี่ยมทุกช่องแหละ ทุกคนแหละนะครับ มันอยู่ที่ว่า ใครจะใช้ในทางที่ดี ใช้ในทางไม่ดี ใช่ไหมครับ บางคนก็ต้องการให้ตอบโต้ บางคนก็ต้องการที่ให้แบบนั่นนี่นู่นนะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับ EP นี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชิดปากแปรครับนะ ดูแลตา ดูแลยาย ดูแลตาโทนยายย้อยต่อไปครับ ตาโทนยายย้อยก็อายุมากแล้วนะครับนะ อายุมากแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าจะส่งน้ำพริกไปให้ <laughs> ดีนะปากแปรไม่ทวงน้ำพริกนะครับ ถ้าไม่ทวงน้ำพริกนี่ โอ้โห จบเลยนะ FC ครับนะ นะครับ วันนี้ก็เอาเบาๆก่อนนะครับ เอาเบาๆก่อนนะครับ EP แรกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหนัก EP ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหนัก EP ที่ 2 EP นี้ก็เบาๆกันก่อนนะ เซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนนะ FC นะ โอเคนะครับ FC ครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นะทุกท่านเนาะ